ThaiPBS ได้ขยายโครงข่ายทีวีระบบดิจิตอลเพิ่มอีก ห้า สถานี เชียงราย นครสวรรค์ สระแก้ว ร้อยเอ็ด และอำเภอหัวหิน รวมโครงข่าย สิบหก สถานี ครอบคลุมพื้นที่ให้บริการ สี่สิบสี่ จังหวัด พบ ThaiPBS ในระบบ DigitalTV ภาคพื้นดินสมบูรณ์แบบที่ช่องหมายเลข สาม ด้วยคุณภาพที่คมชัดทั้งภาพและเสียงในระบบ สอง ภาษา ผู้ชมที่มีทีวีตู้รุ่นเก่าหรือจอแบน แอล ซี ดี แอล อี ดี และพลาสมาที่ชมผ่านเสาอากาศแบบก้างปลาหรือหนวดกุ้ง ให้ติดตั้งกล่องรับสัญญาณ Set Top Box แล้วเลือกไปที่ช่องหมายเลข สาม หรือถ้าเป็นทีวีรุ่นใหม่แบบ ไอ ดี ที วี ที่มีสัญลักษณ์น้องดูดี เพียงเลือกไปที่ช่องหมายเลข สาม ท่านก็สามารถดู ThaiPBS ระบบดิจิตอล HD ได้ทันที ส่วนผู้ชมที่ชมผ่านระบบดาวเทียม ก็สามารถรับชม ThaiPBS ระบบดิจิตอลได้ที่ช่องหมายเลข สิบสาม